สวัสดีครับท่านผู้ชม เบาหวานที่เกิดขึ้นกับคนเรานั้นมีหลายชนิด ชนิดแรกพบได้ในเด็กหรือคนหนุ่มประมาณ 8% โดยเป็นผลเนื่องมาจากร่างกายไม่สามารถสร้างอินซูลินได้ ชนิดที่สองพบได้ในผู้ใหญ่หรือคนสูงอายุประมาณ 90% โดยมันเป็นผลเรื่องมาจากร่างกายไม่สามารถสร้างอินซูลินได้เพียงพอ หรือร่างกายไม่ตอบสนองต่อฤทธิ์ของอินซูลิน อินซูลินนั้นเป็นฮอร์โมนที่สร้างจากตับอ่อน มันมีบทบาทสำคัญต่อร่างกายด้วยการช่วยให้เซลล์ภายในร่างกายใช้น้ำตาลให้เป็นพลังงาน นอกเหนือจากนั้นยังมีเบาหวานที่พบได้ในสตรีที่กำลังตั้งครรภ์และสตรีที่เป็นโรคถุงน้ำในรังไข่ ท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ขอยุติลงแค่นี้ สวัสดีครับ